เร็วเข้า รีบมาแล้ว <laughs>
เด็กๆเริ่มมารวมตัวกัน
ไปได้
โอเค ไปเลย
ไป
หกโมงเช้าเด็กๆเริ่มเดินทางไปโรงเรียน กฎการไปโรงเรียนง่ายๆครับ แต่สำคัญสำหรับพวกเขา กฎที่ว่านั้นก็คือ ความเป็นระเบียบครับ ทางเดินที่เริ่มอันตรายมากขึ้น มากกว่าตอนเราเดินสะเปะสะปะมาหลายเท่านัก ในบรรดาทางเดินทั่วโลกทุกๆก้าวที่ขยับกลับเริ่มเล็กลง
ว้าไกด์ครับ เรา ต้องเดินต่อไปตามทางที่เห็นนั่นแหละครับ
ครับอ้อมเขาลูกนั้นไปก็ต้องเดินขึ้นเขาเพื่อไปลงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
โว้ตาย
แค่ได้ยินว่าต้องข้ามเขาเราก็แทบหมดแรงครับ
เออ เออ
ดูจากการที่ต้องเดินไปอีกสักพักแล้ว กว่าจะถึงโรงเรียนยังอีกไกล ทางขึ้นเขาที่มีแต่ดินลื่นตลอดทาง ความชัน เจ็ดสิบห้า องศากับความสูง สี่สิบ เมตรคือบันไดที่รอพวกเราอยู่
ถึงบันไดแล้วระวังกันนะ มันอันตรายอ่ะ รู้
รู้แล้วล่ะรู้แล้ว
แล้ว
สายตาของเด็กๆที่มองไปยังบันไดสุดหวาดเสียว พวกเขาต้องรวบรวมความกล้าหาญ แม้จะยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุครั้งร้ายแรง แต่เรื่องอันตรายทั้งหลายก็อาจเกิดขึ้นได้เพราะบันไดนี้ เพราะความสูงชันจนน่ากลัวทำให้ทีมงานแทบจะคลานขึ้นไปแทน ขึ้นไปได้เพียงไม่นาน ขาทั้งสองข้างก็สั่นไม่หยุด ช่วงเวลาของการขึ้นบันไดที่ยาวนาน สิ่งที่กันไม่ให้ลื่นก็คือ ไม้เล็กๆพวกนี้ครับ
ไม่กลัวเลยเหรอครับ
กลัวครับ
กลัวแล้วขึ้นมาทำไมล่ะฮะ
เออ เออต้อง เออ ต้องไปโรงเรียนนะครับ
อ๋อ
แต่แล้วอยู่ๆการเดินทางก็หยุดลง หรือว่าทางเดินจะถูกตัดขาดกันแน่นะ แต่ลิฟต์หรือกระเช้าตรงนั้น หรือว่านี่ ใช่แล้วครับ นี่คือด่านสุดท้ายก่อนถึงโรงเรียน กระเช้าไฟฟ้าที่เรียกว่ากอนโดล่า ขณะที่เราตกใจอยู่นั้น เด็กๆก็ขึ้นไปนั่งบนกอนโดล่าอย่างไม่ลังเล
เฮ้ยนี่นี่นี่ไปได้เหรอ ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เสียงคำถามของเราดังสะท้อนข้ามเขา ขณะที่เด็กๆบนกอนโดล่าเริ่มออกตัว
มีวิธีเดียวที่จะไปถึงเหรอครับเนี่ย
ครับ
เฮ้ย มาถึงแล้วครับ
แค่ทางเดียว คือต้องขึ้นไปอย่างไม่มีทางเลือก เก้าโมงเช้าแล้วครับ เราออกเดินทางมาตอนหกโมงเท่ากับว่าผ่านไปแล้วสามชั่วโมง และแล้ว ในที่สุด
นั่นครับโรงเรียน
ว่าไงนะ
โรงเรียนครับ
อ๋อ
ในที่สุดก็มาถึงครับ ที่นี่คือ
นู่นน่ะ
โรงเรียนประถมหมู่บ้านออผิงนั่นเอง หลังจากปิดเทอมวันที่หนึ่งเดือนมีนา ก็คือวันเปิดภาคเรียน สำหรับเด็กๆนี่คือเรื่องน่ายินดีที่สุดครับ แม้ต้องเข้าแถวเคารพธงชาติทุกเช้า แต่วันนี้เด็กๆดูจะมีแรงมากกว่าวันอื่นครับ จากนักเรียนที่เดินขึ้นเขาเก้าคน รวมตอนนี้เป็นเจ็ดสิบสองคน ทุกคนเป็นชนกลุ่มน้อยต่างเผ่าของจีน ในบริเวณนี้มีโรงเรียนเพียงแห่งเดียวนั่นก็คือในหุบเขานี้ครับ แม้การเดินทางมาไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ทุกคนก็ดีใจที่ได้กลับมาโรงเรียน ความเหนื่อยเมื่อครู่นี้ตอนนี้หายหมดแล้ว แม้จะมีเพียงแค่บันไดสูงที่พาดไปตามแนวหน้าผา แต่เด็กๆก็ไม่เคยมาเรียนสายแม้แต่ครั้งเดียว
ตอนที่ยังไม่มี ใครมาสอน คุณครูก็เข้ามาที่บ้าน แล้วก็บอกว่าจะสอนหนังสือให้เราครับ พอเวลาผ่านไป เอ่อ เด็กคนอื่นๆก็ไม่มีใครเรียนรู้ที่จะ เป็นครูต่อเลยครับ ตอนนั้นผมก็เลย คิดว่าเอ่ออยากเป็นคุณครูที่สอน อยู่บนภูเขาสูง ถ้าได้เป็นก็คงดีครับ มันคงดีเยี่ยมเลยอะ ผมชอบครับ
ทางไปโรงเรียนที่แสนจะหวาดเสียว แต่เส้นทางนั้นกลับแฝงไปด้วยความฝันที่ราคาแพงที่สุดในโลก